รถ SUV ผ่อน ห้าพันห้าร้อย ต้องคันนี้ครับ วันนี้เซลจุ้ยกับสลอธจะพามาดูรถที่ออปชั่นครบราคาดีผ่อนเพียง ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้น สไตล์ SUV ครับ กับ MG GS หนึ่งจุดห้า Turbo X Sunroof ครับ รถปี สองพันสิบแปด เมื่อพูดถึงเรื่องราคาครับ MG GS ออกห้างราคา เก้าแสนเก้าหมื่น บาท แต่วันนี้ที่รถบ้านพลอยขวัญราคาอยู่เพียงแค่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ เรียนกับลูกค้าแบบนี้ครับว่าเขาคือรถดีที่ถูกมองข้าม หลายครั้งที่ลูกค้ากำลังมองหารถสไตล์ SUV อะครับ ตัวเลือกแรกที่โผล่ขึ้นมา หนึ่ง Toyota Corolla Cross สอง Honda เอช อาร์ วี ครับ แต่เซลจู้อยากจะนำเสนอคันนี้ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ เพราะลูกค้าจะได้รถที่ออปชั่นใกล้เคียงกับคู่แข่งและราคาถูกกว่าหลักแสนบาทเลยทีเดียว มาเรามาดูกันว่าได้อะไรบ้าง เริ่มจากล้อแม็กครับ แม็กของรุ่นนี้ครับ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วนภายในเนื้อที่กว้างขวางครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังครับ แถมหลังคาซันรูฟอีกต่างหาก ผู้โดยสารตอนหลังมีแอร์ให้ครับแหม่ใส่ใจทุกที่นั่งจริงๆ ตอนกลางของข้างหลังอะครับ สามารถพับลงมาวางแก้วได้ด้วยนะ อขอนั่งสักแป๊บหนึ่ง สบายไหมสล็อตสบายสิ โอเค นี่นะครับเซลจุ้ยสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรส่วนสล็อตสูง สิบห้าเซนติเมตรครับ เราสองคนนั่งได้สบายมาก ใครที่กำลังมองหารถ SUV อยู่ รถคันนี้ผ่อนเพียง ห้าพันห้าร้อย บาท ใช้บัตรประชาชนใบเดียวออกรถได้ครับ พลาดคันนี้ไม่ได้แล้วด้วยประการทั้งปวง หากสนใจเข้ามาดูรถนะครับ สามารถติดต่อเซลจุ้ยกับสล็อตได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หรือจะติดต่อทางรถบ้านพลอยขวัญโดยตรงก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ศูนย์ แปด สอง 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 เซลจุ้ยกับสล็อตยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ